จากเรื่องกำนันนกที่มีมีมีตำรวจโดนยิงตายที่งานงานเลี้ยงหนึ่ง
อืม
ก็คือท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคนเป็นคนทำคดี
อืม
ต่อมาเมื่อไม่กี่วันนะครับบิ๊กโจ๊กกลับโดนเล่นเรื่องเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เดือดร้อนไปถึงท่านนายก
อืม
ว่าจะมีการสังคายนาตำรวจไหม
อืม
ท่านนายกก็เลยบอกว่าจริงๆไม่อยากใช้คำว่าสังคายนามันดูแรงไป
อืม
ซึ่งผมว่า
มันเป็นการไม่ให้เกียรติตำรวจเป็นสาคเนนาเขาอะ
มันเป็นการให้เกียรติ แต่ตัวผมอะผมคิดว่าใช้คำนี้เหมาะสม
อืม
มันก็ไม่ใช่คำหยาบนี่
ก็ไม่ใช่สังคาย
ไม่มันไม่คำหยาบแต่น่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ให้หมดไม่ใช่มา
มันแรง
อ่า
เป็นแบบนี้เพราะตอนนี้คนที่เสียคือใครตำรวจ
ตำรวจ
ตำรวจไอ้นั่นกันเองเลยบัฟกันเองเลยตำรวจบัฟกันเองไอ้นี่ไปเกี่ยวพันกับออนไลน์
ใช่ ใช่ อืม
พนันออนไลน์ไอ้นี่ไปช่วยกำนันมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นตอนนี้คนที่เสียที่สุดคือตำรวจ
ใช่ และยิ่ง
แล้วใครที่ใครที่โดนไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ก็เสียมานานแล้วปะ เสียมานานแล้วปะ
ไม่หรอกจริง
มันเสียมาเป็นเรื่องปกติแล้ว
แปลกเหรอ
คือมันเสียมันจริงอ่ะโอเคเราเราต้องยอมรับเรื่องความจริงว่าตอนนี้องค์การตำรวจเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างเสีย และยิ่งล่าสุดมาท่านบิ๊กโจ๊กออกมาพูดด้วยว่า
ใช่
ความลับอยู่ที่เขาเยอะ
อืม
ถ้าเขามาพูดวงการตำรวจจะ พังทั้งหมด
อืม
จริงๆควรออกมาพูดนะสำหรับผม
ไม่ไม่เขาอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้ว่าไม่พูดดีกว่าไม่งั้นจะแบบว่าเออแบบมันจะไปกันไปกันใหญ่
เขาจะเดือดร้อนหรือเปล่าอ่ะเขาพูด
ไม่หรอกผมว่าถ้าเกิด
เออ
แล้วเขาจะเดือดร้อนไหมอ่ะ
มันมัน มันเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องรู้อะ
ไม่เรามันมีมันจะเลือกไอ้นี่ไงอะไรนะเขาเรียกอะไรนะสตช
การเมืองเหรอ
หัวหน้าตำรวจอะเขาเรียกอะไรนะ
อ่า อ่า
นั่นแหละเขากำลังจะเลือกกันไง
มาเลือกแล้วพี่วศตอนนี้เลือกแล้วตอนนี้เลือกเสร็จแล้วผบตรเลือกแล้วคือที
มันก็เลย สรุปแล้วเหรอ
สรุปเป็นใครคะ
แรกเนี่ยทีแรกเป็นมติแต่งตั้งพลพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์เมื่อตอนปันบ่ายๆครั้งแรกครั้งแรกนะครับแต่ตอนนี้มีสายข่าวรายงานมาล่าสุดนะครับก็คือเป็น
อืม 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 ต่อ
พลตำรวจเอกนะครับต่อศักดิ์สุวิมลเป็น
อ่า
เป็นผบตรคนที่สิบสี่ ตอนนี้ล่าสุดคือคือเป็นเป็นท่านต่อศักดิ์ตอนนี้
อืม นั่นแหละเธอเนี่ยที่เขาออกมาเปิดเผยเรื่องพนันออนไลน์ออนไลน์พี่เอคนในวงการบันเทิงก็โดนด้วยนะพี่เอสุภชัยอ่ะ
ล่าสุดเลย โดนไหม
โดน
โดน
เพราะว่าไปถ่ายรูปกับไอ้นี่ไงมิ้นท์น่ะน้องมินนี่เออมินนี่กับกับพี่สารวัตรโจ๊ก
มินนี่เหรอมินนี่เหรอ นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปุ้ยดูว่าจริงตอนนี้
ไปถ่ายรูปคู่ก็โดนด้วย
เขามีโพลออกมาเหมือนกันเขาบอกว่าตอนนี้
แต่พี่เอออกมาพูดแล้วนะว่าพี่เอแบบว่าไม่เกี่ยวกับฉันฉันไม่รู้จัก
ใครจะบอกว่าตัวเองเกี่ยว
อืม
บ้า
ไม่เกี่ยว
<laughs> ก็ต้องช่วยพี่เอพี่
เขาก็ต้อง
แต่ถ้าบอกพี่เอว่าถ้าถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงเราต้องออกมาพูด
อ่า
อืม
เพื่อความบริสุทธิ์ใจเพราะ
ถูกต้องเนี่ยผมถึงบอกไง
พนันออนไลน์ออนไลน์นี่โดนไปหลายคนนะเธอไม่ใช่แบบคนสองคนนะ
ใช่
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง